เฮ้ย แดดลมลมตกแบบนี้ ไปหาดีกรีว่ากระแทกแขวกันน้าวะ บักห่านี่นำก้นกูดีปานนี้มาสิงวิญญาณกูโลดนะวะ
พ่อใหญ่เจ้าเฮ็ดหยังนั่น เจ้าอย่าว่าเจ้ากินเหล้าเด้อ
กินเหล้านี่แหละถึงมึงสิบ่กิน
เขาบ่ให้กินเหล้าในโรงเรียน เจ้าบ่รู้ติ
คันมึงบ่เว้าบ่มีไผฮู้ดอก เอานี่มึงจะปากดูมึงเป็นยัดปากมึงไว้เนี่ยเอา
คนเห็นซะน้อ
เหล้าเบิดว่ะ คิ้วไผวะนี่
คิวเจ้านั่นล่ะฮอดคิวเจ้าแล้ว ฮอดคิวเจ้าซื้อแล้ว เจ้าสิจกเงินบ่
บ่ เมาฟรีเท่านั้นก็กูตู้กินจนทรงขาดดา ดูแล้ว มึงไปสอบกันตามมาไม่เงี้ยส่วน หาเงินไปซื้อเหล้าให้กูกินเดี๋ยวนี้
เขาบ่ขายเหล้าให้เด็กน้อยอายุต่ำกว่าสิบแปดปี
มึงอายุจักปี
สิบสอง
อันอันมันอายุจักปี
หกปี
มึงสิบสอง นี่อันอันหกปีสิบสองบวกหกเป็นสิบแปดมึงเอาอันอันไปนำ
มันสิได้อยู่บ่พ่อใหญ่
มึงสิฟ้าวไปมึงก็ไปเลยตบหัวหมาด่าแม่เจ๊ก ตีเด็ก ตบสตรีกับคนชรานี่งานถนัดกูนะ
โอ้ยพ่อใหญ่ห่านี่ขู่กินหัวนมเด็กน้อย